สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจอกันในวันเสาร์ที่26 สิงหาคม 2566 นะครับสุดสัปดาห์ฟุตบอลกลับมาลงเล่นกันคึกคักนะครับยังโฟกัสไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโปรแกรมวันนี้มีลงเล่นกันทั้งหมด6คู่ เลือกเกมช่วง 3 ทุ่มนะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับก็จะเล่นกันเป็นนัดที่ 3 ของฤดูกาลนี้สำหรับทั้ง 2 ทีมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ @eak99 เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคอบอลใครอยากจะคุยกับผมแบบส่วนตัวรับบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าจะแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลแอดไลน์มาได้เลยนะครับมีแอดนำหน้าด้วย @eak99 นะครับย้ำมาติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยนะครับชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็มตัวก็ชนะมา 2 เกมติดส่วนฟูแล่มเองนะฮะนัดนี้เนี่ยไม่มีทางด้านมิโตวิชนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็รอเช็คความฟิตส่วนทีมรีมเกมรับตัวสำคัญเนี่ยติดโทษใบแดงฝั่งอาร์เซนอลเองก็มีตัวเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับกาเบรียลเชซุสยูเลียนทิมเบอร์แล้วก็รวมไปถึงเอลนินี่แล้วก็มีตัวติดโทษแบนหนึ่งตัวคือโทมิยสึแต่ว่าก็น่าจะขยับโทมัสปาเตลงมายืนเป็นแบ็คขวาตรงนี้นะครับเอาละครับอาร์เซนอลถ้าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ๆบุกโยซาก้ามาติเนลลี่เอ็นเคเชียเดแคนไลท์โอเดกาดพร้อมลงหมดนะครับน่าจะครบครันแน่ต้องการ3แต้มเพื่อที่จะ เก็บชัยชนะ3เกมติดแล้วที่สำคัญได้เล่นในบ้านด้วยส่วนฟูแล่มนะครับดูจากตรงนี้ราอูล คิมเนสพร้อมที่จะลงสนามแทนมิโตวิชแน่นอนในตำแหน่งหน้าเป้าส่วนตัวอื่นอันเดสเปไลล่าแฮร์รี่วิลสันบ๊อบบี้ลีดพร้อมลงหมดนะครับก็อย่างที่เรียนไปชื่อชั้นอาร์เซนอลดีกว่าระบบทีมตัวผู้เล่นแล้วก็ตัวปรับเปลี่ยนเกมตัวจริงตัวสำรองผมเชื่อว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้ายังมีความเสถียรยังมีความยืดหยุ่นดีกว่าทางด้านฟูแล่มแล้วก็ตัวจบสกอร์ ของอาร์เซนอลชุดเนี้ย จังหวะการเข้าทำประตูเนี่ยได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกริมเส้นได้หน้าเป้าแล้วก็รวมไปถึงพวกแถว2อย่างโอเดการ์ดหรือว่าเดแคนไลท์พวกนี้ก็อันตรายหมดผมชอบอาร์เซนอลนะครับเชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านน่าจะเอาชนะฟูแล่มได้แบบสบายๆนะครับถ้าเล่นไม่ติดประมาทไม่เกรงกันไปเองเล่นเรื่อยๆตามสไตล์ของมิเกลอาร์เตต้าผมเชื่อว่า 2-0 ต้องมีแน่นอนนะครับในเกมนี้ก็เกมในบ้านแล้วก็ระบบทีมเวิร์กของอาร์เซนอลน่าจะผ่านฟูแล่มได้คู่นี้เอกม้าขาวฟันธงไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับไปที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเอซีมิลานเจอกับโตริโนคู่นี้จะเล่นกันในช่วง 01:45 ฝากไว้ที่ปีศาจแดงนำเอซีมิลานนะครับเล่นในบ้านที่ซานซิโร่น่าจะชนะโตริโนไปได้แบบสบายๆขอแค่ชนะเก็บ3แต้มก็น่าจะได้เฮแล้วสำหรับเอซีมิลานนะครับวันนี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธง2คู่อาร์เซนอลกับเอซีมิลานนะครับอยากรับทัศนะเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @eak99 ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ